ปาลินและพี่ต้นกล้าจะพาไปพักที่มีสวนน้ำที่เล่นได้ตลอดเวลาเลยนะครับทุกคน
ไปปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
มีห้องพักปลินอันนี้ห้องนอน ไหน โอ้ยอันนี้มีปลาหมึกด้วยเหรอ มันเป็นตุ๊กตาอุ้ยห้องพักตรงนี้เลยทุกคน
ลืมปวดเหี่ยวเลยวะ
เยี่ยวแล้วไปเยี่ยวมาแล้วไปดูไปเปิด
พอนอนได้อยู่นะหลายคน
โอ้ยมีผ้าห่ม
มันเป็นผ้าห่มที่เป็นลูก
ใช่อันนี้เป็นเตียงโอ้ยอันนี้เป็น ห้องน้ำ
สวยอะสวย
มันสวยมากเลยนะไปเราไปดูวิวกัน อันนี้มีห้องน้ำนะทุกคน
นี่ดึงข้างล่างได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเรามีที่นอนมาเพิ่ม
ยังมีกับต้นกล้าตรงนี้พี่บุ๊ค
โอ้อันนี้วิวห้องพักของเรานะทุกคน ว้าวอันนี้เป็น Pirates of Caribbean
ถ้าเรานั่งถ้าเราจองข้างล่างทันนะเราก็เปิดประตูเราก็ว่ายน้ำได้
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนห้องพักและสวนน้ำของเราน่าสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยเหรอไปเราไป
กระโดดน้ำกัน
ปาลิน ปาลินกับแม่ปอย bye bye ให้หน่อย bye bye อ้อพี่น้ำใสวันนี้เล่นไม่ได้
ทุกคนเราลงมาถึงสระน้ำแล้วสระน้ำเย็นสบายไม่มีแดดเลยนะครับน่าเล่นมากเลย
ว้าว
ปาลินน้อยลงน้ำได้ก็เล่นน้ำต่อมแต้มต่อมแต้มอย่างสนุกสนานเลยครับและนี่ครับสระแรกที่เราลงไปก็คือสระที่มี เรือโจรสลัดอยู่ด้วยและบนเรือโจรสลัดนะครับก็จะมีสไลเดอร์สองข้างเลยนะครับทุกคน เล่นสไลเดอร์น่าสนุกมากเลยนะครับ ไปชวนปาลินมาเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าครับทุกคนส่วนพี่ต้นกล้าไปไหนแล้วมีใครเห็นบ้างพี่ต้นกล้าไปเล่นน้ำที่ไหนนะเนี่ยอ๋อนั่นไงพี่ต้นกล้ากลับมาแล้วไปชวนพี่ต้นกล้ากับปาลินไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าทุกคน
นี่พี่ต้นกล้านะครับ โอ้ย
นี่ครับทุกคนพ่อปอจะลองกระโดดน้ำดูบ้างครับยังไม่โดนน้ำเลยครับโอ้โหกระโดดลงไปแล้ว เย็นสบายมากเลยนะครับทุกคน ถึงเวลาที่เราจะไปผจญภัยบนเรือโจรสลัดแล้วครับทุกคนไปสำรวจเรือโจรสลัดดูนะครับทุกคน เราได้ส่งพี่ต้นกล้าผู้กล้าหาญ ไปสำรวจข้างบนของเรือโจรสลัดแล้วนะครับทุกคน จะออกมาจากเรือโจรสลัดได้ไหมเอ้า ได้ไหมครับทุกคนเอาใจช่วยพี่ต้นกล้ากัน
เร็วเร็วเร็ว
มาหรือยังพี่ต้นกล้า ส่งเสียงมาก่อนตัวเลยครับทุกคน ลุ้นกันโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาท่ายากด้วย
ลงไทยอย่างน่ะ ลงไทยอย่างน่ะ
สไลเดอร์ที่นี่เล่นสนุกมากเลยพี่ต้นกล้าก็สไลเดอร์ลงน้ำหนีโจรสลัดมาได้แล้วครับทุกคน พี่น้ำใสและปาลินก็ยังหัดว่ายน้ำอยู่นะครับทุกคนที่นี่เด็กๆเล่นน้ำอย่างสนุกสนานมากเลยนะครับทุกคนไม่จำกัดเวลาเลย เป็นสวนน้ำและที่พักในตัวเลยนะครับที่เซเว่นซีรีสอร์ทครับทุกคนถ้าใครมีโอกาสก็ผ่านมา แวะพักที่นี่ได้นะครับ เรียกได้ว่ามาพัทยาครั้งนี้ น้ำทะเลไม่ได้แตะตัวกันเลยครับทุกคนเล่นสระน้ำ กับสไลเดอร์จุกๆกันไปเลย มองจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็จะเห็นห้องพักเราด้วยนะครับทุกคน ห้องนี้บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากเลยครับมาเป็นครอบครัวกันคุ้มสุดๆเลยครับ เด็กๆนี่ชอบมากเลยนะทุกคน และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของเราเลยนะครับที่จะสไลเดอร์ในสวนน้ำครับทุกคน สไลเดอร์ที่นี่นะครับกับระดับน้ำที่นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ลงมาอย่างแรงก้นไม่กระทบไม่กระแทกพื้นเลยครับทุกคน เด็กๆต้องใส่ชูชีพเล่นน้ำด้วยนะครับทุกคนจะสนุกมากเลยดูจากหน้าตาปรินแล้ว รอบที่2ของพ่อปอครับพ่อปอติดใจมากเลยครับมันสนุกจริงๆครับทุกคนนี่เป็นการเล่นสไลเดอร์ตกน้ำครั้งแรกเลยนะครับที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ พี่ต้นกล้านะครับตั้งแต่มาถึงเล่นสไลเดอร์ไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วครับทุกคนดูครับสนุกมากเลยนะครับพี่ต้นกล้าถูกใจเขาเลยแหละกับการเล่นน้ำครับ
พี่ต้นกล้ามาแล้ว
พี่ต้นกล้าสุดยอดมากเลยทำได้ เฮ้ยทุกคนเราลืมอะไรไปหรือเปล่าครับเราจะไปตามหานางเงือกกันครับทุกคนจะไปสำรวจเกาะต่างๆที่อยู่ในรีสอร์ทที่พักว่าจะมี นางเงือกอาศัยอยู่ไหมนะครับทุกคนช่วยด้วยช่วยตามหานี้เรามาเจอกับ เกาะโมอายใช่ไหมครับทุกคน โมอายพ่นน้ำได้ด้วยนะครับ มาถึงแล้วครับทุกคน เกาะโมอายครับทุกคนมีรูปปั้นโมอายใหญ่มากอยู่กลางเกาะนะครับเราจะขึ้นไปสำรวจกันครับทุกคนว่าที่นี่จะมีนางเงือกอาศัยอยู่หรือเปล่านะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ
กดติดตาม
กดติดตามช่องวาลินช่องวาลินด้วยนะคะ
ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่ตอนต่อไปครับจะเจอนางเงือกที่เกาะอะไรหรือเปล่าหรือไม่มีนางเงือกเลยนะทุกคน